ครูทำงานเสริมอะไรบ้างคะ ทุกวันนี้นะครับทุกอาชีพก็ต้องหางานเสริม ก็อย่างที่รู้ๆนะครับว่าเงินเดือนครูก็เป็นเงินเดือนที่ไม่ได้มากอะไร ถ้าไม่ทำงานเสริมค่าใช้จ่ายก็แทบจะไม่พอเลยครับ แต่จะทำงานเสริมยังไง ให้ไม่กระทบกับงานหลัก หรืองานราชการ อย่างที่เคยบอกครับ ผมทำงานตั้งแต่เด็กทำงานส่งตัวเองเรียน ไม่ค่อยมีปัญหากับเรื่องการจัดสรรเวลา ถามว่าเหนื่อยไหม ก็เหนื่อยครับ แต่ว่าชินแล้ว จะมารีวิวงานเสริมที่ผมทำวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เจ็ดโมงถึงสี่โมงเย็นก็สอนหนังสือตามปกติที่โรงเรียนแหละครับ และหลังเลิกเรียนก็จะมีงานพิเศษต่างๆ ก็จะทำหมดเลยครับ จะมีงานถ่ายแบบ ถ่ายรีวิว ถ่ายโฆษณา ถ่ายรายการเล็กๆ น้อยๆบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็จะหลีกเลี่ยงงานที่ออกทีวี เพราะเราต้อง save ตัวเราด้วย save อาชีพเราด้วย ก็กลัวว่าจะไปส่งผลกระทบต่อหน้าที่การงาน ก็จะมีผู้จัดการคอยสแกนให้ ก็ทำอย่างนี้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ก็ไปออกกำลังกายบ้าง ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีสอนพิเศษครับ ช่วงนี้ผมรับงานสอนพิเศษน้อยลงเพราะต้อง save ตัวเองด้วยกลัวตัวเองไม่ไหว อย่าลืมนะครับสุขภาพสำคัญที่สุด แต่ก็นอนเที่ยงคืนเกือบทุกวันตื่นตีสี่